ในช่วงท้ายรายการทุ่งแสงตะวันมีสารคดีคุณค่าแห่งการออมค่ะ
รายรับลบกับเงินออม ที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา รวมกลุ่มกัน ช่วยกันหารายได้ เก็บออมเงิน เด็กๆกลุ่มนี้ทำอะไรไปดูกันค่ะ
กลุ่มของเราเจ้าได้รวมตัวกันทำไก่ป๊อบขายในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และนำกำไรที่ได้ไปฝากโรงเรียนธนาคารเพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อไปเจ้า ต้นทุนเอาตังมารวมกัน แล้วได้ทุนมาประมาณ300กว่าบาทเพื่อมาซื้อของทำขายเจ้า
ลูกค้าก็คือ ลุงป้าน้าอาในหมู่บ้าน อุดหนุนลูกหลาน น่ารักจริงๆ chickenpop ทำให้ได้หัดคำนวณรายรับรายจ่ายต้นทุนกำไรฝึกอาชีพได้รายได้ด้วย
ที่มานั่งฝึกขายของตั้งแต่น้อยนี่เพื่อโตขึ้นมาถ้าเราไปขายของเราจะได้คิดแบ่งทุนกำไรได้เป็นแล้วก็รู้จักการออมเงินเจ้า 6 10 80
หัดหารายได้ วางแผนการเงินเพื่ออนาคต มีภูมิคุ้มกันเรื่องเงิน มีความคิดดีๆ รู้คุณค่าแห่งการออมค่ะ ขอบคุณเด็กๆบอกเล่าเรื่องราวสนุกๆ แล้วก็น่ารักมากเลย ขอแจ้งข่าวดีด้วยนะคะ นี่เลย มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กำลังจะจัดค่าย เยาวชนรักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจะจัดค่ายในวันที่ 14 และ 15 ตุลาคมนะคะ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้สมัครได้เลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ทุ่งแสงตะวันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับเชียงใหม่นะคะ มีอยู่เรื่องนึงว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับผลไม้อินทรีย์คือลูกพลับ เราก็เลยมีกิจกรรมให้แฟนเพจทุ่งแสงตะวัน 20 ปีร่วมสนุก ส่งรูปตัวเองถ่ายกับผลไม้ที่ชอบ แล้วก็เล่ามาว่าเพราะอะไรถึงชอบผลไม้ชนิดนี้นี้มีความประทับใจอะไรบ้าง ส่งมาที่ทุ่งแสงตะวัน 20 ปีใน Facebook นะคะ มีรางวัลเป็นเสื้อยืดลายแมวชมจันทร์ 10 รางวัลรอมอบให้ค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ